วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาใน Anime Adventure นั่นเองนะครับ อยู่กับผมนะครับผมเหมือนเดิมครับผมเอ่อเจอรี่ เอ้ยไม่ใช่เจอรี่ ทอมนี่ทอมนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ผมก็กลับมาเล่น แล้วคราวนี้ก็เลยไปฟาร์มฟาร์มมานะครับ ก็มีโอมีไอคือเบื้องหลังก็คือเล่นบ้างแหละทำรายวงรายวันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ ไอ Unique มาในราคา สิบ บาทเหมือนเดิมครับ แต่ว่าก็จะมีเบื้องหลังนะครับผมทุกคนว่าทำไมผมถึงได้ Unique อันนี้มานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ไม่กดไลค์วิดีโอนะฝากรบกวนกดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิว ไอ นะครับ Triple S นะครับผม Unique นะฮะ แต่ว่าเรียกได้ว่า curse เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยชอบ curse มันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ฟาร์มพยายามฟาร์ม curse ไอ้นิ้วนิ้วอ่ะไอ้ stat นิ้วอยู่นะครับ แต่มันก็ยังไม่ดีนะครับ เหตุการณ์นะครับตัวนี้ก็คือเอาจริงๆแล้วคือก่อนหน้านี้นะครับผมก็เติมไปแล้วแหละประมาณก่อนตัวที่มันมาตอนมันมาแรกๆอ่ะไอมันมาแรกๆเนี่ยผมก็เติมไปประมาณสักห้าร้อยมั้งห้าร้อย หกร้อยเนี่ยประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ห้าสิบ reroll ผมก็สุ่มไปแล้วผมไม่ได้ผมก็เลยได้ God Speed อะไรเงี้ยผมก็พอผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สุ่มต่อแล้ว และคราวนี้นะครับด้วยความที่ตอนนี้ rate มันลงผมก็เลยเติมไปนะครับมาห้าสิบ reroll แล้วผมนะฮะก็ไปกดนะครับในเซิร์ฟนะครับกดทีเดียวนะครับทุกคนจะเรียกว่าทีเดียวไหมก็คือตอนแรกอะอยู่เซิร์ฟของคนที่ซื้อ พอกดปุ๊บก็ไม่ได้ผมก็เลยออกแล้วก็ไปหาเซิร์ฟอื่น พอกดปุ๊บได้เลยครับ Unique แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยผมเนี่ยเปิดฮอนไคอยู่แต่มันมีแค่เสียง ผมเปิดฮอนไคอยู่กับเกม Roblox อยู่คราวนี้ตัว replay เนี่ยมันไปจับเกมฮอนไคนะครับไม่ได้จับเกมอ่า Roblox ทำให้มันมีแค่เสียงทุกคนก็ฟังเสียงแล้วกันว่ามันจริงไหมอันนี้ไม่ได้ fake เลยจริงๆเนี่ยคือได้ตอนนั้นจริงๆครับ
But has anyone told you that this cat brings a tuna value to the table? <clears throat> Today we're going over Lynx, the newest H P scaling abundance character, and I'll be teaching who watches this and isn't subscribed, one random pizza delivery will be replaced with an anchovy pizza.
ไอ้เหี้ย what what
So hit
what
I am not watching that. We watched it last night.
bro what the f ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทีเดียว ไอ้เหี้ยทีเดียวไอ้ ก็นั่นนะครับทุกคนคือเรียกได้ว่าเป็นโชคดีของผมมากๆนะครับที่ได้มันมานะครับคือเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าผมจะได้ Unique แบบเร็วขนาดนั้นนะครับสรุปคือได้ Unique โคตรเร็วครับเร็วมากเร็วจริงๆ คราวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าครับผมก็จะ buff ทั้งหมดนะครับสองแบบนะครับผมก็คือนี่เลยครับ buff ด้วยน้องคิริโตะนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกับตัวของ g i f i s นะครับร่าง Ascension หรือเรียกอะไร Ascension นะครับอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคราวนี้จะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์บวกกับ Unique อีกนะครับก็โอ้น่าจะเยอะมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูกัน damage นะครับเออนิ้วนี่นี่ดู stat นะครับนิ้วนะครับลบมัน หกเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วก็เนี่ยหกหกผมไม่ชอบมากเลยเดี๋ยวผมก็ต้องรีนะครับซึ่งผมก็ฟาร์มอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตัว damage นะครับเป็น damage อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่ พัน นะครับอ่า ห้าจุดเจ็ด วิโจมตีหนึ่งทีนี่ครับผมระยะสั้นจุๆเลยนะยี่สิบแปดเอ้ยเรียกว่าสั้นไหมในเกมนี้ก็ไม่สั้นหรอกเนาะแล้วก็เลือดนะครับที่ summon เนี่ยล้านกว่าเลยครับซึ่งดีมากไอ้ relic ที่ผมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น relic อันนี้นี่ relic นาฬิกาทรายนะครับซึ่ง stat มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าผมเน้นโจมตีความเสียหายจริงเนาะก็ดูดิฮะ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่สิบวิ cooldown ทีหนึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะตอนนี้ที่ผมทำนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปฟาร์มต่อแล้วแล้วก็ขอผู้รู้หน่อยครับคือตอนนี้นะครับมันจะมีอัปเดตใช่ไหมแล้วก็ผมก็เลยลงตัวทัวร์นาเมนต์ไปนะครับด้วยความที่ผมมีดีโอเนาะมันก็เลยทำให้เล่นง่ายหน่อยนะครับคราวนี้ผมถามนะครับว่า สามจุดเจ็ด billion เนี่ยคุณคิดว่ามันจะมีโอกาสตกไหมเพราะว่ามันมีหลาย bracket มากเลยครับที่มันสี่ สี่ บี นะครับมันเยอะมากนะครับอันนี้ผมกลัวตกมากแต่คิดว่าถ้าติดอยู่ที่ เก้าจุดเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็น่าจะได้นะครับทุกคนก็เหลือเวลาอีกประมาณสามวันนะครับก็ต้องรอดูกันว่าผมจะหลุดไหมนะครับใครที่รู้ก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยนะครับคราวนี้ด้วยความที่ผมนั้นจะ เอ เอฟ เค ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นด่านนี้ให้ดูเลยนะครับ Infinite โอเคเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ก็ใครที่สุ่ม reroll ก็ขอให้โชคดีครับเรามาลองวางกันดีกว่าครับไอนะครับใช้เงินวางนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับทุกคน ใช่ครับ หนึ่งหมื่น เป็นตัวผมคิดว่ามันเป็นตัว Infinite นะแต่ว่ามันก็สามารถลงตัว rate ได้แต่ว่ามันจะไม่ตีแอร์แค่นั้นเองนะครับโดยตัว rate เนี่ยมันจะใช้เงินน้อยกว่า ดี โอ ประมาณอยู่ประมาณ สองหมื่น มั้งแต่ว่าไม่ตีแอร์แล้วก็ตีเร็วนะครับก็ damage ก็คิดว่าน่าจะประมาณสักสองล้านกว่าๆนะครับถ้าไม่ buff เอ้ยเฮ้ยแต่ไม่ใช่ถ้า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  buff สิโอเคเรามาเริ่มวางเลยครับ หนึ่งหมื่น ครับ ไออูนโกน นี่ฮะ ไม่ใช่ดีโอผมนะโฟกัสตรงนี้นะทุกคนตรงนี้เป็นตัวโฟกัสนี่ฮะ ก็ห้าวินะครับโจมตีเราจะมาอัพกันดีกว่าขั้นแรกก็นี่ครับอยู่ที่จาก สองแสนสามหมื่น เป็น สามแสน แล้วก็ ห้าจุดเจ็ด เป็นห้าวินะครับแล้วก็นี่ครับระยะเพิ่มมาหนึ่งนะฮะเลือดตรงนี้ก็มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนก็ดูตรงนี้เอานะครับซึ่งผมไม่ค่อยสนใจตรงนี้เท่าไหร่เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัว summon อ่ะมันถามว่ามีประโยชน์ไหมผมว่ามันก็มีประโยชน์ตอนที่อ่ามันกันบ้านนะครับแต่ว่ามันก็ต้องตีเยอะหน่อยนะตัวไอนะครับมันตีเยอะหน่อยทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าอ่าตีกี่ตัวแล้วมันก็จะ summon ออกมานะครับน่าจะมาสักสี่สิบ ยี่สิบ สามสิบตัวประมาณนี้ผมจำไม่ได้ใครรู้ก็คอมเมนต์ทีจำไม่ได้แล้วครับแต่รู้แค่ว่ามันตีเยอะเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองนะครับมาอัพครับขั้นแรกครับ ห้าพัน ครับ ขั้นที่สองครับใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย damage จะเป็น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับอ่าเวลาเท่าเดิมนะครับระยะเพิ่มมา ศูนย์จุดหก นะครับอ่าเลือดมอนที่ summon ก็เพิ่มเยอะขึ้น โอเค ตัว ไอ นี่มันก็จะ summon มาหลังจากที่มันฆ่าครบแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่ามันจะครบเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่ายังไม่ครบเพราะว่า ดี โอ มันแย่งตีนะฮะตอนนี้ต่อมาครับขั้นต่อมาเนี่ยจะเป็นแอนิเมชันใหม่ครับจากโจมตีแบบนี้นะผมว่าวงมันก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ห้าจุดสาม นะครับเป็นเป็น สี่จุดเก้า วินะครับ damage จาก สามแสนหกหมื่น เป็น สี่แสน นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มมาหนึ่ง นี่ฮะ นี่โจมตีใหม่เอ้ยเดี๋ยวนี่มีวงเวทด้วย นี่โอ้มันไม่ตีแอร์นะตัวมันคืออย่างที่บอกครับว่ามันค่อนข้างน่าเสียดายตรงที่มันไม่ตีแอร์เดี๋ยวผมว่าผมวาง เดี๋ยว โอเคผมวางไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้กันตัวแอร์ นี่ต่อมาครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ damage จาก สี่แสน เป็น ห้าแสน แล้วก็นี่ครับ สี่จุดห้า วินะครับผมกลายเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับระยะเพิ่มมาอีกสอง damage เพิ่มมาทีละแสนนะครับ สองหมื่น อ่ะดูที่เป็นยังไง โอเคยังไม่ยังไม่เปลี่ยนนะส่วนมากคืออัพแล้วก็ตีเร็วขึ้นเฉยๆนะครับแล้วก็ขั้นที่อันนี้คือขั้นที่ห้ามั้งขั้นที่ห้านะครับเพิ่มมา สองแสน เลยนะแต่ใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับเป็น สามจุดแปด นะครับผมระยะเพิ่มมาหนึ่งแล้วก็เลือดนะครับดูครับดูครับจากสามล้านนะเป็นสี่ล้าน ไป ก็ผมคิดว่าแกะก็น่าจะมาแล้วนี่ไงมาแล้ว นี่ฮะ เลือดก็ค่อนข้างเยอะนะสองล้านห้าแสนคือมันมีนาฬิกาด้วยนะแต่ว่าเวลาตีเนี่ยมันไม่มันไม่ติดนาฬิกานะหมายหมายถึงว่าเวลามันเดินชนอ่ะมันไม่ติดนาฬิกานี่ผมเซ็งมากต่อมาครับ อ่าตอนนี้นะครับมันเป็นอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น rate จริงๆถ้ามีเงินมีเงินพอก็เป็น infinite อ่าเป็นเป็น rate ได้นะครับคือตอนที่ผมไปเล่นลงของ Daily Challenge อ่ะผมสามารถอัพขั้นนี้ได้นะแต่ว่าผมเนี่ยต้องฟาร์มเงินแบบหนักมากๆครับโดยโดยการต้องเอา Speed Wagon ไปแล้วก็ตัวบูมาที่เป็น golden ทั้งสองตัวไปเลยผมคิดว่ามันก็น่าจะได้อยู่ถ้าแบบให้เพื่อนกันช่วงแรกๆแต่ว่าบางทีเงินมันพอไม่พอเราก็ไม่ต้องอัพอันนี้ก็ได้นะครับ สามหมื่นห้าพัน ครับล้านหนึ่งครับจาก สามจุดแปด วิเป็น เก้า วิระยะเพิ่มมาห้าเลยครับไปดูกัน นี่ครับเลือดจากนี้ล้านหนึ่งมาเป็นสี่ล้านมาเป็นห้าล้าน เนี่ยทุกคนโอ้โห โอ้มคือขั้นนี้ตีแอร์นะ ก็จะตีช้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็ตีแอร์แล้วก็มีตัวของ skill ตัว skill เนี่ยมันมัน cooldown ประมาณหนึ่งนาทีนะซึ่งดีมากๆครับก็คือ unit ตัวไหนนะครับไม่ออกจากวงนะมันก็จะทำการระเบิด damage ซึ่งคูณตัวตัวตัวคูณมันจะคูณกับ damage ตัวนี้นะ ซึ่งน่าจะคูณสี่ไม่ก็คูณห้าแต่ผมคิดว่าน่าจะคูณสี่นะครับ damage ก็จะเยอะมากๆเลยทีเดียวอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าตัวนิ้วเนี่ยมันเหมาะกับนิ้วอะไรแต่ผมมองไปที่ damage ลดระยะนะผมอยากได้ damage กับลดระยะจริงๆระยะเวลากับลดระยะก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนอันนี้คือผมลองแล้วแต่ผมคิดว่า damage น่าจะดีกว่าเพราะว่าตัวเลข damage มันเยอะกว่าต่อมาครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับหนึ่งล้านจะเป็นหนึ่งล้านสามแสนจากเก้าวิจะเป็นแปดวิครับแล้วก็จริงๆจริงๆเรียกว่าสี่สิบแล้วกันนะสี่สิบจะเป็นสี่สิบสองนะครับ อันนี้ก็เลื่อนมาเพิ่มมาล้านหนึ่งครับไป มันก็จะตีเร็วขึ้น แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยใช้เงิน หนึ่งแสนทุกคนใช่ครับหนึ่งแสนตัวนี้นะครับเท่าที่ผมคำนวณมาแล้วนะไปดูมาในวิกินะครับตัวแฟนดอมนะครับมันก็ใช้เงินเนี่ยประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับใน แบบเต็มนะอัพเต็มๆเนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งใช้เงินเยอะมากๆแล้วก็เป็นตัว infinite แบบจริงๆครับตัวนี้แต่ถ้ามีเงินก็ก็ได้ครับแบบว่าลง rate ยี่สิบ wave อะไรอย่างเงี้ยถ้าเงินมันถึง สามแสน ก็ก็ลองดูแต่ผมคิดว่าไม่น่าถึงครับเพราะว่าผมลงเนี่ยครับเนี่ยยี่สิบสี่ wave นะครับ เอ่อมันก็ได้เกือบนะ เนี่ยครับหนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นแแปดพันสองร้อยเก้าสิบห้า นะครับทุกคนอยู่ที่ล้านหกนะไปครับเดี๋ยวลอง buff อันนี้ดู ผมเอาดีโอมากันไว้เผื่อไว้นะ โอเคไม่ต้องเผื่อแล้วแหละผมคิดว่าน่าจะไหวแล้วอันนี้คือเป็น Triple S เลยนะครับทุกคน Triple S นะแต่ว่านิ้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้านิ้วดีเนี่ย น่าจะแจ๋วกว่านี้สักอ่าไม่หวังอะไรมากครับหวังนิ้ว damage สิบไม่หวังอะไรมากจริงๆครับจริงๆแค่แปดแค่แปดแค่เจ็ดสำหรับผมก็พอแล้วนะแต่ว่าตัวลบระยะเนี่ยลดน้อยๆหน่อยก็ดีนะครับเคยอัพเลยนะครับ นี่ครับอัพตันนะครับ สองอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงต้องต้องรอตัวนี้ก่อน คือหนึ่งล้านหกแสนนะครับอาจจะเป็นนี่ครับ คิดว่าน่าจะเป็นสามล้านสองแสนก็เยอะมากครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ หาง่ายนะครับผมเรียกว่าหาง่ายแล้วกันเพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถ ลงหาได้เรื่อยๆนะคือมันเป็นตัวรับที่สามารถลงหาได้เรื่อยๆต่อจากลูลูสนะครับซึ่งลูลูสลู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 สเนี่ยมันเป็นเป็นตัวละครที่สุ่มจากตู้ใช่ไหมแต่วันนี้คือแค่คุณสุ่มตัวละครจากตู้ที่เป็น Overlord เนี่ยนะครับแล้วก็มาทำการ ให้มันกินและ อีโวเนี่ยผมแค่แป๊บเดียวครับคุณก็ได้ตัวนี้นะคือตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้สองตัวเพราะว่าผมลง daily แล้วเก็บเก็บไอตัววัตถุดิบได้เยอะมากๆครับก็ถ้าสุ่มตัวแล้วก็ อีโว ก็น่าจะง่ายมากนี่ครับ สามล้านสามแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับสุดยอดมากแต่ว่าตีนานไปหน่อยนะ เจ็ดจุดห้า วินะครับคราวนี้ buff กีฟีดครับทุกคน กีฟีดอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เรียบร้อยครับเป็นร่างนี้ กีฟีด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไออุนโกนอยู่ที่ นี่ครับผม หกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับนี่คือตัวละครที่เรียกได้ว่าถ้ามี unique ก็คือสำหรับผมผมว่ามันเก่งกว่าดีโอไปแล้วแหละแต่มันจะเล่นยากนิดนึงตรงที่ว่าช่วงแรกๆมันไม่ตีแอร์เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่วางกับพื้นเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นไฮบริดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับอย่างที่บอกว่าช่วงแรกคือมันสามารถลงเป็น raid ก็ได้โดยการใช้เงินแค่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพัน นะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า เก้าหมื่นห้าพัน เนี่ยใน raid ใน story เนี่ยมันก็ลงได้นะครับใช้ได้นะครับตัวนี้แต่มันแค่ไม่ตีแอร์เท่านั้นสำหรับทุกคนเนี่ยนะครับใครที่ไม่มี unique ไม่มีอะไรเนี่ยผมแนะนำเลยอย่างแรกเลยคือเกมนี้มันมัน stack เวทได้เว้ยมัน stack damage นี้ได้แล้วคุณก็สุ่มตัว buff ก่อนหาตัว buff ตัว buff อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวนดี้จะเป็นรีฟาหรืออะไรก็ได้ได้หมดเลยนะครับแต่ผมคิดว่าตัวเวทอ่ะผมว่าตัวนี้ดีสุดนะให้สุ่มตัวนี้ไว้นะครับต่อมาสุ่มกีฟีดครับทำกีฟีดไปครับทุกคนกีฟีดเป็นตัวละครที่สามารถทำได้ทั้ง damage นะครับแล้วก็ตัว buff นะครับซึ่งตัว buff เนี่ยคุณต้องใช้ตัวละคร buff เนี่ยนะครับในการกินนะครับให้ครบอ่าสามหมื่นถ้าครบ สามหมื่น นะครับตัวกีฟีดนะครับมันจะกลายเป็นตัว buff ให้ถ้าเกิดกินตัว buff นะถ้าเกิดกินตัว damage นะครับมันจะกลายเป็นตัว damage นะครับซึ่งมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับถ้า damage มันเป็นสีแดงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่มันจะแปลงร่างทันทีซึ่งนั่นหมายความว่าตัวกีฟีดเนี่ยสามารถกินตัวละครที่เป็นตัว damage ได้เยอะมากๆนะครับไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ผมคิดว่าน่าจะแบบไม่มีจำกัดอะจนกว่าคุณจะกิน วางหมดแล้วก็กินหมดนะครับอ่าผมเคยดูในกลุ่ม Anime Adventure คือมัน สิบหก ล้านนะครับ ก็กินเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเอเรนเยเกอร์เป็นโดฟามิงโกอะไรเงี้ยคือกินหลายตัวมากนะครับ ก็เลยเป็น สิบหก ล้าน ตัวนี้ผมแนะนำให้สุ่มนะเป็นหนึ่งตัวที่ดีมากนะครับ ก็นั่นแหละแค่มีแค่นี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะสบายแล้ว แล้วก็ไปทำนิ้วให้มันสามารถ loop buff ได้นะครับ สามารถเล่นแบบโซโล่ได้เลย อันนี้ผมพูดจริงๆ อย่างแรกเลยคือเงินตัว buff กีฟีดแล้วคุณก็หาตัวตีแอร์อ่าแนะนำเป็นฟีเซอร์นะครับ แล้วก็ เมทัลไนท์ตอนนี้นะ แต่ว่ามันจะมีตัวฟรีในในตอนนี้คือแต่คิดว่ามันน่าจะออกแล้วถ้าวิดีโอนี้ลง คือถ้ามันเอาออกไปเนี่ยก็ไปหาในตัวของเฟสในอัปเดตหน้ามันจะเฟสจะมานะครับ ก็ลองหาตัวตีแอร์ดีๆ ซึ่งผมอาจจะทำวิดีโอก็ได้นะครับ โอเค และนี่ก็คือ ไออูนโกนนะครับในเรื่อง Overlord นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครลับที่หากันได้ง่ายๆนะครับ หากันได้ง่ายแต่ว่ามันใช้มันใช้เวลาในการทำหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวละครใน Overlord ทั้งหมด สาม ตัวในการ sacrifice มันแล้วก็เอามันขึ้นมา แล้วก็ต้องไปหาวัตถุดิบในการ evo ของ I อีก ซึ่งก็ถามว่าง่ายไหม คือมันง่ายแต่ว่าต้องใช้เวลาในการ grinding นะครับในการฟาร์มเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัว I นะครับทุกคน อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าสมมติไม่ได้ Unique ผมแนะนำเป็น God Speed ไม่ก็ Celestial นะครับ ถ้าไม่ได้ Celestial ก็เป็นผมคิดว่าน่าเป็นจะเป็น damage น่าจะดีกว่านะครับ ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เจอรี่ขอ เออไม่เจอรี่ ผมเรียกเจอรี่ตลอดเลยขอทอมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ